สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรเด่น 10 หน่วยล่าง เอ้ย 10 หน่วย สูตรเด่น 10 หน่วยบนนะครับ สูตร B ให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ ต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ อันนี้งวดที่แล้วเข้าอยู่นะ ที่ส่วนในบนสูตร B งวดที่แล้วอยู่ใน EP ที่ 18 เหมือนกันเนาะ งวดที่แล้วเข้าอย่างไร เลือก 1 2 3 นะครับ เลือกมาเอง เข้ามี 9 มี 9 มี 2 มีแค่แถวละตัวเท่านั้น ตรงนี้ก็จะมีหนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคู่หนึ่งเอง 9229 แบบนี้นั่นเองนะครับ เองเนาะ เอง ตัวนี้ตัวแถมนะครับ ตัวแถม แถมล่างเอง แถมล่างไม่เกี่ยวเนาะ เอง อันนี้คือ 9229 ได้ตัวอยู่ใน EP ที่ 18 งวดที่แล้วเนาะ ในบน B เข้าอยู่เนาะ อันนี้สูตร B เลือกมา สูตรที่ชอบ 2 3 4 นะครับ งวดที่แล้วก็เลือกมาสามสูตร แต่เข้ามาทั้งสี่สูตรเอง เข้ามาทั้งสี่สูตร 99 22 เข้ามาทั้งสี่สูตรเลย จะเลือกไปสามสูตรไหนก็ถูก วันนี้ผมเลือกสูตรที่น่าจะเข้า ใครจะวัดไปที่เดียวสี่ก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผมเลือกเท่าไหร่ ผมเลือกสูตร 2 3 4 มาใช้งานนะครับเนาะ อันนี้ 2 3 5 7 8 2 3 5 7 8 สูตรที่ 2 นั่นเอง 0 1 2 3 4 สูตรที่ 3 นั่นเอง สูตรที่ 4 0 1 2 5 0 1 2 5 ที่ชอบ สามสูตรนี้ที่ชอบนั่นเอง ที่ชอบแล้วคิดว่าน่าจะมา สูตรที่ 2 สูตรที่ 3 สูตรที่ 4 นั่นเองนะครับเนาะ เอง เผื่อใครอยากรู้จักวิธีการคำนวณนะครับ เดี๋ยวสอนคำนวณสักหนึ่งสูตรนะครับ มันเองก็ได้เนาะ อันนี้ <coughs> เป็นสูตรที่ 2 แล้วกันนะครับเนาะ <coughs> ดูให้สูตรที่ 2 เนาะ สูตรที่ 2 และวิธีการคำนวณนะครับ เน้นคำนวณก็ใช้จากผลจากกองสลากที่เขาประกาศออกมานะครับ งวดล่าสุดนั่นเอง หน้า 1 หน้า 2 ท้าย 1 ท้าย 2 เรียงเป็น 1 2 3 4 นั่นเอง จะได้เข้าใจง่ายไม่หลงนั่นเอง และเอาบางเว็บไซต์เขาจะเรียงไม่ตรงกันนะครับ เขาจะเอาจากน้อยไปหามากนั่นเอง เอา 1 ขึ้นก่อน 9 อย่างนี้เนาะ นั่นเอง ให้เอาที่กองสลากเขาประกาศออก จะได้คำนวณได้ตรงกันนะครับ อันนี้เนาะ หลักแสนคูณ 2 นะ สูตรที่ 2 หลักแสนคูณ 2 1 2 ได้ 2 วางเลย หมื่นคูณ 2 7 2 14 วาง หลักร้อยบนคูณ 3 6 3 18 วาง หลักสิบบนคูณ 2 2 2 2 4 4 วาง หลักสิบครั้งที่ 1 คือ 1 วาง หลักร้อยครั้งที่ 4 คือ 0 ตัดออกไปเลยนะครับ ก็ได้ 0 10 ครั้งที่ 4 คือ 4 3 12 นะครับ ไป หลักสิบครั้งที่ 4 คือ 4 32หลักหน่วยครั้งที่ 4 คือ 1 แล้วผลบวกโค้ด บวกกันได้ 10 20 30 ตัดออกไปเลยนะครับ2บวก8อย่างนี้ได้ 10 ตัดออกไปเลย4บวก4บวก2ได้ 10 ตัดออกไปเลยนะครับ1บวก1ได้2นะครับ2บวกโค้ดนะครับ0 1 3 5 6 0 1 3 5 6นั่นเอง2บวก0ได้2 2บวก1ได้3 2บวก3ได้5 2บวก5ได้7 2บวก6ได้8จะได้2 3 5 7 8ในสูตรที่2 2 3 5 7 8นะครับ สูตรที่2มันจะได้2 3 5 7 8นั่นเองนะครับนี่คือความหมายนี่คือวิธีการคำนวณเนาะผลก็วางตามช่อง ของสูตรต่างๆเพื่อจะได้เห็นไทม์ไลน์ที่มันเดินที่เราจะน่านำไปใช้เอง20งวดผ่านทั้ง4สูตรแต่จะไม่ได้เขียนสุดนะ ถ้าเขียนสุดจะไม่มีที่เขียนต่อเนาะ นี่ของเก่าจากงวดที่แล้ว มันก็อยู่หน้านี้โอ้มันยาวนะครับเนาะ มันยาวมัน ไม่ต้องดูข้างหน้า ให้มาข้างหลังไหมอดีตไม่สำคัญนะอนาคตสำคัญมาก เองอดีตถูกมา100 ครั้ง100 งวดไม่เคยหลุดกับ10 งวดนี่ไม่เคยหลุดเนาะอดีตผ่านมาแต่อนาคตงวด ต่อไป100 งวดหลุดแต่10 งวดเข้านี่สู้10 งวดไม่ได้เลยนะครับมันเอง ข้างหลังจึงไม่สำคัญนะข้างหน้าสำคัญกว่านะครับ มันเองข้างหน้าสำคัญกว่า จะเดินดีมากไหนก็ตามหลุดในงวดนี้ก็หมดเลย เอง มาดูนะครับถ้าสูตรไม่หลุดนะครับถ้าเดินต่ออีกทั้ง3สูตรก็จะได้ตัวนะครับเนาะ เองคำนวณให้ชมแล้วทีนี้มาวิเคราะห์กันนะครับเนาะ ทั้งหนึ่งสูตรแล้วคำนวณทุกสูตรเดี๋ยวมันจะใช้เวลานานไปนะครับเนาะ <coughs> ตัวนี้มาวิเคราะห์กันสูตรเด่น เทคนิคการใช้งานสูตรเด่นนะครับการจับ2ตัว ก็ให้หาตัวชนก่อนอันดับแรกเนาะ ตัวชนหมายถึง2สูตรขึ้นไปเรียกว่าตัวชนนั่นเองนะครับ0ชน2สูตรนะครับ1ชน2สูตร2ชน3สูตร3ชน2สูตร5ชน2สูตรนั่นเอง เน้นตัวชนตัวไม่ชนไม่ต้องเน้นอันดับแรกให้หาตัวชนก่อน ได้ตัวชนเด่นแล้ว2 0 1 3 5ที่ตัวชนนั้นไม่ชนโฟกัสที่ตัวชนนั่นเองนะครับ <coughs> ถ้ามาแถวละตัวอีกนะ ถ้ามาแถวละตัวอีกก็จะได้ตัวเนาะเอง ตัวชนแล้วมาจับทีนี้จับชุดเนาะ ผู้เด่นเสมอบนสูตร B ตามนี้นะครับ2 ชนทุกสูตรให้จับทุกตัว ไม่ได้หมายถึงว่าตัวชนจะมา ชนทุกสูตรก็เทคนิคการใช้งานก็ให้จับทุกตัวนั่นเอง 0 ถึง 9 มาจับกับ 2 นั่นเอง 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 นั่นเอง ชนทุกสูตรให้จับทุกตัว 0 ชน 2 สูตรนี้ก็ 0 มาจับสูตรที่มี 0 02 03 05 07 08 02 03 05 07 08 นั่นเอง มันตัวเป็นตัวเดียวกัน 20 02 เป็นตัวเดียวกัน เราไม่ต้องจับซ้ำนั่นเอง ถ้าเป็นตัวกลับกันคือตัวเดียวกัน เราไม่ต้องจับเพิ่มเติมนั่นเอง 1 1 ชน 2 สูตรนี้ก็เอา 1 ไปจับสูตรที่มี 1 1 2 1 3 1 5 1 7 1 8 1 2 1 3 1 5 1 7 1 8 นั่นเอง 1 เอา 1 จับแล้ว 3 3 ชน 2 สูตรนี้ก็ 3 ไปจับสูตรที่มี 3 30 31 32 35 3 30 31 32 35 เอง ตัวมันจับตัวเดียวกันนะครับ ตัวกลับคือตัวเดียวกันเราไม่ต้องจับซ้ำเพิ่มเติม 5 5 ชน 2 สูตรนี้ก็เอา 5 มาจับสูตรที่ไม่มี 5 นั่นเองนะครับก็จะได้ 50 51 52 53 54 50 51 52 53 54 นั่นเอง ก็จับทุกตัวแล้วเรียบร้อยนั่นเอง ก็จะได้ 2 ตัวบนสูตร B ถ้าสูตรไม่หลุดก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นั่นเองนะ ถ้าเดินต่อเหมือนงวดที่แล้วนะ 2 ตัวบนก็อยู่ในกลุ่มนี้ชุดใดชุดหนึ่งเองนะครับ เหมือนแบบนี้เนาะ ในปีที่ 18 ที่แล้วเราได้ 2992 แบบนี้อยู่ในกลุ่มนี้นั่นเอง นั่นเองนะครับ ใครมีเทคนิคกันเป็นของตัวเองเนาะ ถ้าชอบสูตรนี้ก็สามารถนำไปเทียบชนกับ EP ใดที่ท่านชอบ หรือสูตรใดที่ท่านชอบ ไปเทียบชนมันก็จะได้น้อยชุดวัดดวงนะครับนั่นเองเนาะ มี108 วิธีการนะครับ แล้วแต่จะเลือกนำไปใช้เนาะ นั่นเอง วิธีการของช่องนี้นะ ก็จะใช้ 3 EP แรกของบนเนาะ EP ที่ 17 18 19 เดี๋ยวจะเฉลยใน EP ที่ 19 เนาะ 3 EP นี้จะเป็นสูตรกรรมการของบนเนาะ สูตรกรรมการจัดอันดับของบนคือ 17 18 19 นั่นเอง อันนี้เป็นปีที่ 2 ของบน ปีที่ 18 กรรมการจะดูให้นะครับ ดูให้ก่อนจะไปเฉลยใน EP ที่ 3 ของบน EP ที่ 19 เนาะ จะเทียบชนให้ชัดเจน ให้ชัดว่ามันความหมายของแต่ละตัวเนาะ ความหมายของสีนั่นเอง เองสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนั่นเองนะครับเนาะ 2002 นะครับ 2002 จัดอยู่อันดับที่ 3 นะครับ ติดอันดับที่ 3 1 ใน 3 EP 2112 อันดับที่ 3 1 ใน 3 EP นะครับ 22 อันดับที่ 3 นะครับ 1 ใน 3 EP 2332 อันดับที่ 2 นะครับ ติด 2 ใน 3 EP 2442 อันดับที่ 3 นะครับ ติด 1 ใน 3 EP 2552 อันดับที่ 2 นะครับ ติด 2 ใน 3 EP 2662 262 อันดับที่ 2 นะครับ ติด 2 ใน 3 EP 2772 ติดอันดับที่ 3 นะครับ 1 ใน 3 EP 2882 ติดอันดับที่ 2 นะครับ ส่วน 2 ใน 3 EP นะ 2992 อันดับที่ 2 นะครับ ส่วน 2 ใน 3 EP 0330 อันดับที่ 2 นะครับ 0550 อันดับที่ 2 นะครับ 0770 ติดอันดับที่ 2 นะครับ 2 ใน 3 EP 0880 อันดับที่ 2 นะครับ ส่วน 2 ใน 3 EP 1331 อยู่อันดับที่ 2 2 ใน 3 EP 1551 1551 ติด 1 ใน 3 EP นะครับ อันดับที่ 3 นะครับ 1771 อันดับที่ 3 นะครับ มี 1 ใน 3 EP 1881 อันดับที่ 2 นะครับ มี 2 ใน 3 EP นี่ 3553 อันดับที่ 2 นะครับ มี 2 ใน 3 EP 5445 5445 ติดอันดับ 3 นะครับ มี 1 ใน 3 EP แรกของบนนะครับนี่แปลกมากเลยงวดนี้ปกติจะมีอยู่ 3 สีนะ ปกติ แต่ละงวดจะมีอยู่ 3 สีนะ บนล่างงวดนี้บนมีอยู่ 2 สีนะครับ อันดับ 2 กลายเป็นอันดับ 1 นะครับงวดนี้อันดับ 2 กลายเป็นอันดับ 1 เลย ผมจะพิจารณาเอาตัวเดียวเลย สีชมพูอย่างเดียวเลยงวดนี้ เน้นก่อนอันดับแรก พิจารณาส่วนตัวอันดับแรกคือสีชมพูนะครับ ของบนเนาะ บนนี้พิจารณาอยู่ในกลุ่มสีชมพูที่น่าจะมาที่สุดในแต่ละ EP นะครับ มีอันดับ 2 กลายเป็นอันดับ 1 อันดับ 3 กลายเป็นอันดับ 2 นะครับ ใน EP ที่ 4 ข้างบนเป็นต้นไปนะ จึงจะมีอันดับที่ 4 กลายเป็นอันดับ 3 คือกากบาทเนาะวันนี้แปลกมาก มาดูแผ่นสรุปมันจะเป็นยังไง <laughs> นั่นเองนะครับ วันนี้วิเคราะห์ตามในแต่ละ EP ไปก่อนนั่นเองครับเนาะนั่นเอง ใครมีเทคนิคก็สามารถนำไปคัดเลือกเอาเองครับ ตามใจชอบเลยนะครับเนาะ ปีนี้ก็เป็น EP ที่ 18 แล้วนะครับใครไม่ทันที่ไหนกดที่รูปโปรไฟล์ของช่องหรือชื่อช่องเองเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วให้เลื่อนดูคลิปทั้งหมดก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับ มีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ 16 กุมภาพันธ์นี้ขอให้ FC ท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่าน จงโชคดีครับ